เขาจะกินจากที่บ้านไหม
กินเลยจิไปกินเลย
โอ้อันนี้มีเสียงด้วยนะโอ้ วันนี้จิบใบมาอะไร
นี่นะครับ
โอ้อันนี้อะไรเอา
จิโป่ม
เอาขุดขุดขุดจิใบเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะครับ โอ้ โอ้เคยเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ หนุนนางกินขนมเชยจุย ป้าติถั่ว ป้าบลานั่งกินขนมอร่อยไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอไหมนั่นน่ะโอ้ไหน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 
นี่ไงนี่ไง
โอ
ตัวเป็นๆนะครับ
้
โอ้ย
โอ้ยนั่นนั่นคุบคุบคุบ
นี่ไงตัวเป็น
เฮ้ย
อ
ๆจี้เคยเห็นไหมื
ม
ไอ้มันตัวใหญ่มันยังไม่กินขนมผมไปแบบ
โอ้ไม่กินขนมจี้เหรอ นี่ไง
อื มต่อไปต่อไปลูก ต่อไปเอาลุกขึ้น เอาลุกขึ้นต่อไปต่อไปพ่อตรงนี้ครับพ่อตรงนี้
ไปหาไส้เดือนกันเลย
โอ้ย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เหรอโอ้ตรงนี้ก็มีเหรอโอ้
ขุดขุด ดูดิคอยดู มันขุดใหญ่มาก
เจอเรื่อง เจอไหม
ยังไม่เจอพ่อยังไม่เจอ
โอ้ยังไม่เจอเลย
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ไง
เฮ้ยระวัง ป่า อื
เจอแล้ว นี่ไง
ม
เอาไป
กินขนมกันนายจิ
อันนี้มัน
เอาต่อไปตรงนี้พ่อ
ต้นไม้
ตรงนี้พ่อตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ระวังโดนลูก
นั่งลงครับ
โอ้ย <laughs> โดนหัวเลย
เห็นดากแล้วเห็นดากแล้ว
<laughs>